สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 24 นะคะพฤศจิกายน 2565 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้เด้อพี่น้องจ๋าเนาะเอาเป็นแบบนั้นเข้ามาแล้วป้าหมอขอกำลังใจหน่อยจ้าคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยจ้ะนะเพื่อที่จะพอมีคลิปดีๆนะคะก็จะได้แจ้งเตือนนะคะอย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ
พรุ่งนี้เป็นแบบไหนคะ
พี่น้องวันอาทิตย์ ใบแรกมาแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าดีขึ้นนะคะคำว่าดีขึ้นก็คือนะคะ การใช้ชีวิตนะคะรู้สึกว่าปล่อยวางบ้างนะคะแล้วก็มีความรักความเมตตานะคะให้กับผู้คนนะคะถือถ้วยและค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นี่นะคะและในวันพรุ่งนี้เข้าใจชีวิตนี่เห็นไหมคะนี่นะบางท่านก็อาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานหรือการศึกษาอบรมนะคะรวมถึงมีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีเซนส์พิเศษแรงๆเวอร์นะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะฝันแม่นนะคะลางสังหรณ์แม่นๆนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้ถือว่านะคะดีมากเลยนะนั้นทำกิจทำการอะไรในวันพรุ่งนี้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะพี่น้องคะจะประสบความสำเร็จและก็มีการเดินทางนะคะหรือรอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีแล้วค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้นะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนก็แล้วแต่นะคะหรือเจรจานะคะขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าไพ่ดีเลยนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4 9นะคะแล้วก็2 3 4 9 2 3ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้ก่อนหน้านี้อาจจะรอรีรอจังหวะรอโอกาสนะคะรอท่าทีนะคะที่จะขยับขยายทำอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่นะในวันพรุ่งนี้ทุกอย่างลงตัวอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะลงตัวหมดนะคะโชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะคะสุขภาพถ้าไม่สบายอยู่ก็ดีขึ้นนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะอารมณ์เป็นเด็กๆนะคะพี่น้องค่ะนี่อย่างนี้เลยนะบางท่านอยู่ใน
สำหรับพี่น้อง
in love in love นะคะนี่เอาอย่างนั้นกันนะถ้ามีอารมณ์แบบนี้บ้างก็จะดีค่ะพี่น้องวันจันทร์เนาะจะได้ไม่ตึงเครียดมากนักนะคะและในวันพรุ่งนี้ดูว่างานยุ่งนะคะดูว่างานยุ่งและระมัดระวังจะมีปากมีเสียงหรือนะคะ ขัดแย้งกันในบริวารในที่ทำงานแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ก็เรื่องของบริวารในที่ทำงานอย่างเดียวหรือภาระงานหนักๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคนะคะมาจากไหนนะเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะ แล้วก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข9 1นะคะ5 5 9 1 5 5ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะในวันพรุ่งนี้
พี่น้อง
ดูว่าน่าจะออกเดินทางนะคะหมู่นี้พี่น้องวันอังคารนะคะออกนอกพื้นที่บ่อยๆก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงานนะคะมีการประสานงานนะคะทุกการเดินทางนะคะดีนะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าขอความช่วยเหลือใครเอาไว้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะก็เผื่อใจเนาะดูว่าจะผิดหวังหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ระมัดระวังนะคะบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีและถ้าขอความช่วยเหลือเรื่องของเงินไม่ได้เลยนะคะพี่น้องขาวางแผนใหม่นะคะและหุ้นส่วนก็จะไม่ค่อยโอเคด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะและมีเกณฑ์ว่าจะต้องใช้เงินนะคะไปกับพาหนะกับรถของเรานะคะจ่ายค่างวดรถก็แล้วก็จ่ายค่างวดรถหรือไม่ก็นะในเรื่องของพันธะเกี่ยวกับเรื่องของรถนะคะแต่มีเงินเข้ามาแน่มีเงินแก้ปัญหาแน่นะคะแต่ถ้าขอความช่วยเหลือใครไว้ก่อนหน้านี้เขารับปากเลยว่าจะช่วยแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ดูว่าเขาจะผิดคำพูดนะคะพี่น้องวันอังคารนะวางแผนใหม่ได้เลยค่ะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขรถของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข นะคะมีเลข4 3 4 3 5 4 4 3 5 4ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ
กลางวันบ้างดูพี่น้อง
มา สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันนะคะดูว่าจะเดินทางหรือเปล่าไม่แน่ใจก่อนหน้านี้นะคะออกนอกพื้นที่นะคะหรือจากพื้นที่ไปนะคะไปทำกิจทำการนะประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือทำงานที่ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้บริวารดีนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็รอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันเนาะในวันพรุ่งนี้ได้เงินค่ะพี่น้องค่ะนะเงินสวยมากนะคะได้เงินมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินเงินทุนมีเครดิตนะขอเครดิตเอาไว้ก็รู้สึกว่าจะอนุมัตินะคะแล้วก็น่าจะผ่านละค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข8465 8465ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนก็ยังคงสั่งการอยู่นะคะยังคงสั่งการนะคะยังคงเป็นหัวหน้าอยู่นะคะที่จะสั่งการบริวารลูกน้องในวันพรุ่งนี้ก็ทำอะไรแบบเดิมๆนะคะหมุนไปหมุนมาหรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนโยกย้ายสถานที่อยู่นะตำแหน่งงานก็ได้นะคะนี่และในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมุติมีการเซ็นพันธสัญญานะคะเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะก็อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะเราจะเสียเปรียบถ้าสมมุติว่าเราไม่อ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะนี่อย่างนี้นะขึ้นชัดตริกเรื่องของการเงินนะคะวิธีการหาเงินนะคะพี่น้องขาเนาะถ้าคิดวิธีการหาเงินเรื่องเงินก็กำลังเข้ามาหาพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะถ้าเรา
กลางคืนบ้างค่ะ
หาก็จะเจอเงินนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของพันธสัญญาอย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข14นะคะแล้วก็17 14 17ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะได้เงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองขึ้นการเงินดีขึ้นนะคะเรื่องการเงินเด่นในวันพรุ่งนี้เดินทางอย่างไม่มีแปลนนะคะหรือมีคนเดินทางมาหาเราก็ได้นะคะขับรถขับราระมัดระวังนะคะใช้รถใช้ถนนนะคะอย่าขับรถเร็วนะคะแล้วก็พี่น้องวันพุธโทษนะคะแล้วก็พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ
พฤหัสบดี
ก็ นะเป็นห่วงคนในครอบครัวนะคะบุตรหลานคุณพ่อคุณแม่นี่อย่างนี้นะคะ และก็รอเงินได้เงินนะเงินเต็มเลยรวยคือพี่น้องวันพฤหัสบดีเด่นมากในเรื่องของการเงินค่ะพี่น้องค่ะอ่ะในวันพรุ่งนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงอย่าใจร้อนนะคะใจด่วนใจเร็วนะคะแต่เรื่องเงินยอดเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4นะคะ169 4169ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูบ้างค่ะ
ศุกร์พี่น้องวัน
สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะนี่ดูกันนะคะ The World นะคะความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นแล้วนะคะความลงตัวมีต่อไปนี้ในวันพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะเดินทางแก้ปัญหานะคะหาหมอก็ได้ทำกิจทำการเรื่องอะไรก็ได้นะคะนี่อย่างนี้นะคะออกเดินทางไปแล้วนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะดูว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องในการศาสนาในเรื่องของการศึกษาในการอบรมนะคะและยังคงมีบริวารคนรักนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์ในทุกเรื่องละค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้นะดีขึ้นทั้งหมดเลยค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ไม่พูดมากเจ็บคอนะคะถือว่าเด่นเลยค่ะเนาะโดยเฉพาะไพ่ตัวตนจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ลงตัวในทุกเรื่องต่อไปนี้คือพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นหลักนั่นเลยค่ะนะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข2165 2165ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน เสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้กำลังกลุ้มนะคะเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะกลุ้มเรื่องงานเหรอเรื่องเงินเหรอระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องวันศุกร์พี่น้องวันเสาร์ค่ะเนาะระมัดระวังนะคะอย่าคิดให้มันมากนะในวันพรุ่งนี้ยังคงมีลูกค้ายังคงมีกัลยาณมิตรที่ดียังคงมีนะคะหุ้นส่วนที่ดียังคงมีคนรักให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีละค่ะนะอย่าได้กลุ้มนะคะพี่น้องค่ะ
แบบไหน
ได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะนะคะพี่น้องค่ะเนาะทำยอดขายถึงบางครั้งบางท่านก็อาจจะฉลองมงคลสมรสก็ได้นี่อย่างนี้นะคะฉลองในความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นกำลังกลุ้มเรื่องอะไรอยู่ก็อย่ากลุ้มนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ข่าวดีละค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะเป็นเลขคู่รักคนรักของเราค่ะนะบุตรหลานก็แล้วแต่ค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข910โทษนะคะมีเลข9นะคะ10และก็2ค่ะ9102ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะและก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ